เมื่อจอมยุทธแอบไปฝึกวิชาต้องห้ามของสำนักจนสำเร็จทำให้เขาถูกผู้อาวุโสตามไล่ล่าจนไม่มีทางหนีและตัดสินใจกระโดดลงหน้าผาตั้งใจจะจบชีวิตตัวเองแต่กลายเป็นว่าเขาได้เกิดใหม่เป็นเด็กในอีกโลกหนึ่งที่ยังมีความทรงจำของชาติที่แล้วแต่ไม่มีพลังเหมือนชาติก่อนและโลกนี้ก็ต่างจากโลกเก่าก็คือทุกคนปลุกวิญญาณยุทธออกมาได้ตั้งแต่ตอนเด็กเป็นพลังติดตัวซึ่งถังซานมีพลังถึงสองอย่างข้างหนึ่งเป็นหญ้าเงินครามที่ถูกมองว่าเป็นวิญญาณยุทธขยะไร้ค่าแต่อีกพลังที่เขาซ่อนไว้ก็คือค้อนเฮาเทียนอาวุธระดับสูงสุดในตำนานและมีพลังสมบูรณ์มาตั้งแต่เกิดที่ทำให้ถังซานเก่งแบบไร้ขีดจำกัดเขาเลยถูกส่งเข้าไปฝึกในโรงเรียนฝึกวิญญาณได้เจอกับเพื่อนมากมายมีทั้งความรักมิตรภาพและการสูญเสียเขาใช้พลังทั้งสองต่อสู้กับเทพฝ่ายตรงข้ามจนถังซานกลายเป็นราชาแห่งเทพนี่คือพระเอกในแอนิเมชันจีนชื่อดังโซแลนด์ตำนานจอมยุทธภูตถังซานบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ทั้งโคตรเทพและโคตรจะเท่เลยค่ะโดยเฉพาะตอนใช้พลังค้อนเฮาเทียนทุบทีคือโหดมากไม่แปลกใจเลยที่เป็นอนิเมะที่ปังมากๆของจีนภาพสวยตาแตกสมเป็นงานจีนมีเวอร์ชันซีรีส์ที่ได้พี่จ้านมารับบทนี้ด้วยค่ะและล่าสุด Free Fire เข้าไป collab กับโซแลนด์ตำนานจอมยุทธภูตถังซานจัดเต็มไปด้วยแพ็คถังซานและแพ็คมู่ไปอีกทั้งชุดเสื้อผ้าหน้าผมใดๆหล่อเท่มากๆนะคะใส่ชุดนี้แล้วแล้วไปออกรบใน Free Fire ได้ feel ความเป็น Soul Master แน่นอนซึ่งชุดของถังซานของเราก็ยังสามารถลองไป mix and match กับตัวละครอื่นๆใน Free Fire ได้ด้วยเรียกได้ว่าเหมือนได้สร้างตัวละครที่เป็นสไตล์ของเราได้เลยค่ะไอเทมและท่าเปิดตัวก็จัดเต็มทั้งซื้อและก็แจกมีท่าเปิดตัวจอมยุทธวงแหวนวิญญาณที่ก้าวเข้าสมรภูมิอย่างเท่สมกับเป็นพระเอกเลยท่าค้อนเฮาเทียนท่าวงแหวนวิญญาณที่กดใช้งานแล้วอินเหมือนอยู่ในแอนิเมะอาวุธแน่นอนว่าต้องมีค้อนเฮาเทียนและยังมีปืนดอกบัวพุทธพิโรธถังยิงทีนี่เหมือนปลดปล่อยพลังวงแหวนวิญญาณเป็นเซต Limited Edition ที่ซื้อได้แค่ช่วงอีเวนต์นี้เท่านั้นนะคะแฟนๆเตรียมเพชรไว้ซื้อรอได้เลยและยังมีของแจกฟรีสำหรับทุกคนด้วยนะแค่ล็อกอินเข้าเกมทุกวันเพื่อสะสมโทเค็นก็ได้แพ็คมู่ไปเจ้าชายเสือขาวสุดเท่มีอาวุธลับมีดเข็มหนวดมังกรและ skin รถไส้กรอกหนึ่งในเจ็ดสัตว์ประหลาดแห่งเช็คไอเทมที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องนี้แจกให้แบบฟรีๆด้วยค่ะบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นแฟนตำนานจอมยุทธภูตถังซานมาจากนิยายแอนิเมชันหรือว่าซีรีส์ก็ลองเข้ามาสวมบทบาทเป็นถังซานและผจญภัยได้ใน Free Fire ได้เลยค่ะดาวน์โหลดทั้งใน Android และ iOS ได้เลยนะ